อ่าตอนนี้เรามาดูกวนที่สามครับ การแข่งขัน G-Folk Woodball ปางปุเลาะนะฮะ แมตช์เปิดสนามอย่างเป็นทางการ ตอนนี้กวนที่สามมีใครบ้างครับ กรรมการทวนชื่อให้หน่อยครับผม
ศรีจันทร์ ดำริ ปิยะ ศิวั
อ่าทีละคนแล้วก็บอกชื่อทีมด้วย
ศิวัฒน์ กมล
คนแรกใครนะครับ คนแรก
ศรีจันทร์
อาจารย์ศรีจันทร์จากทีม อย่าเพิ่งออกตัวนะครับ จากเชียงแสนอ่าท่านที่สองใครครับ
เชียงแสน ดำริ
อาจารย์ดำริจาก
เชียงแสน
เชียงแสน
ปิยะ
อาจารย์ปิยะ
พาน
จากพานนี่
ดิศวัฒน์ หนองเล็งทราย
หนองเลงทราย
กมล ป่ากล้วย
คลองน้ำอ๋อ <laughs> โอเค พอหลวงกมลนี่โหยอดฝีมือนี่ไปซุ่มก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะพร้อมแล้วออกตัวเลยดีกว่า มาครับเชียงแสนโอ้โหจะเอาสามเลยอืมโอ้นี่ใจใจอย่างนี้ต้อง G-Folk นี่ ได้เป็นได้เสียเป็นเสียครับ อันที่สองครับ รอบนี้นะฮะทุกคนแข่งกับสนามแข่งกับตัวเองนะครับเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดยี่สิบห้าอันดับเท่านั้นนะฮะที่จะได้เข้ารอบต่อไป ก็ถือว่าเป็นการให้นักกีฬา ได้ทดสอบสนามในรอบแรกไปในตัวด้วยนะฮะแต่ก็มีผลเกี่ยวกับการแข่งขันนะฮะ เพราะหลายๆท่านเพิ่งมาถึงนะฮะ ยังไม่ได้ทดสอบสนามเลย เพราะนั้นการแข่งขันรอบแรกนี้ก็จะเป็นการ ทดสอบสนามแล้วก็คัดเลือกไปในตัวนะฮะถ้าฝีมือไม่เจ๋งจริงนี่อาจจะหลุดไปได้ง่ายๆนะฮะ นิดเดียวครับ
เก็บไม่ได้
นี่ฮะสนามปางปุเลาะเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะอาจารย์ปิยะ <laughs> โอ้โห นิดเดียวครับ
ไม่จอดมันไม่จอด
<laughs> เบรกแตกกันซะก่อน นี่ฮะ เกาภูเราะครับตัวแทนของ หนองเลงทรายนะจริงๆก็สมาชิกปางปุเลาะ
เจ้าของสนาม
ครับ
นำไปแล้ว
ปางปุเลาะหนองเลงทรายนี่ก็ทีมเดียวกันนี่แหละ นี่
สองแล้ว
สองแล้ว ต่อไปครับพลวงกมล
เข้าไปแล้ว
ทักเบาๆไปก่อนนะฮะพ่อหลวงบอกทักเบาๆไปก่อน เอาแล้วสองแต้ม ตอนนี้ให้กรรมการ ขานแต้มแล้วใครแต้มนำขึ้นก่อนนะครับ อ่าขานแต้มให้นักกีฬาทราบคะแนนนะครับ
ศรีจันทร์ได้ศูนย์ ดำริได้ศูนย์ ปิยะได้ศูนย์ ดิศวัฒน์ได้สองกมลได้สอง
นี่ติดศูนย์เลย
อ่า พอหลวงกมลขึ้นก่อนเลยครับ
ไอจะติดรอง
<laughs>
ได้สูงไข่ต้มก็ได้
อันนี้เหมือนออกเกรดให้เลยเนี่ยติดศูนย์นะเนี่ย
เจ้าโลวัดติดศูนย์เลย
นะครับขึ้นสนามสองครับ
เคยเล่นกำลังกำลังมาเล่นครั้งแรกเนี่ยเล่นเหี้ย
นะ
คนที่สองก็เสิร์ฟ ไม้ไม้เลย
โอเค เอาละ ต่อไปคนที่สี่ครับ สนามแรกรู้แล้วนะสนามสองต้องละเอียดขึ้นนะฮะ
เกมนี้กำลังได้เล่นอยู่
อืม
อาหารเล่นเดือนก็สองวันนี่
แมงไข่ แห้งนั่งหรอ ฮะแห้งนั่งหรอ
ไหน ทุกชานผมอยู่ก็จ้างสามปีแปด
มาแล้ว ตอนนี้ออกไปนอกสนามหนึ่งแล้วนะฮะ ลูกนี้ให้ซ้ายไปก่อนครับ ถ้าลูกอยู่ในระดับใกล้เคียงกันแบบนี้ให้ลูกซ้ายไปก่อนนะฮะ เอาแล้วเสาครับ เยี่ยม ต่อไปครับ อาจารย์ปิยะ จากอำเภอพาน เอ้าถนัดซ้ายนะเพิ่งสังเกตนะ อุ้ย หนึ่งแต้ม
เหนื่อยเนอะ
<laughs> สนามสั้นแค่นี้ทำไมมันเหมือนตีเป็นร้อยเมตรเหนื่อยนะ
มันร้อนใน
<laughs> โอเค เยี่ยม อ่าต่อไปขึ้นสนามสามต่อเลยนะครับ อ่าต่อไปครับกวนที่สี่ครับผม กวนที่สี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกวนที่สี่กันต่อนะฮะ
วานแกว่าแกจะเอารถเก๋งมาเอง
อืม โอเคครับเชิญเลยครับกวนที่สี่ น้องพีมเป็นกรรมการนะครับอืม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับกวนนี้กวนที่สี่ สู้ๆครับผม
คนมาใหม่จะลงได้ไหมสองคนเนี่ยเพิ่งมาถึงเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้กวนท้ายๆ